เจริญพรญาติโยมทั้งหลายที่ได้มา สร้างสมบุญบารมี ที่ เราทุกคน มีความ รู้สึกว่าชีวิตนี้ มีความยากลำบาก เราจึงพยายาม สร้างสมคุณงามความดีเพื่ออุทิศ ให้กับผู้บุคคลที่เรารัก คือบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่เราได้ อาศัยท่านทั้งหลายเหล่านั้นมาเราทำบุญให้ทาน เราก็อดที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ซึ่งเป็นผลบุญ ที่เกิดจากเราได้อนุโมทนา บุญทั้งหลายที่เราได้กระทำให้กับผู้ที่ ได้มีพระคุณต่อเรา นั้นการที่ เรา เป็นผู้ที่ พยายาม ทำแต่ สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขใจ ทำให้เราสบายใจ อันนี้ก็ถือว่าเราเป็นผู้มีบุญ เราจึง ทำเหตุอันที่จะทำให้เรานั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ นั้นคนที่มีบุญทั้งหลาย ก็ย่อมที่จะคิดดีทำดี อยู่ล่ำไป อันนี้คือเป็นอำนาจของบุญเก่าที่จะหนุนเนื่องความรู้สึกของเรา ให้เราได้ต่อบุญต่อกุศล สร้างสมคุณงามความดี อย่างเป็นลำดับมาเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นว่าตรงกันข้ามของคนดี ของผู้ที่มีความดีอยู่ในจิตใจ ที่ไม่ได้สั่งสมมาเพียงพอก็ย่อมที่จะยินดีพอใจ ในสิ่งที่ตรงกันข้าม คือสิ่งใดที่เป็นความทุกข์ความเดือดร้อน คนไม่มีบุญก็ชอบที่จะทำ ชอบที่จะ บำเพ็ญในสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นได้ว่า ความดีที่เป็นพื้นฐานของจิตใจเรา ถ้าเราได้มีความดีเป็นพื้นฐานเสร็จแล้ว การกระทำคำพูดความคิดของเรา ก็ย่อมที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีงาม ก็ไม่จำเป็นต้องพูดต้องสอนอะไร เพราะเราจะได้เห็นได้ว่าโบราณท่านได้กล่าวไว้ว่า ถ้ามันดีนะมันก็ดีแต่อ้อนแต่ออกนะ แต่ถ้ามันไม่ดีนะถึงเราจะ ดุอย่าง จะดุจะว่าจะเตือนจะสอนให้ มากมายแค่ไหนแต่ก็ไม่สามารถที่จะ <coughs> ทำให้เรา เป็นผู้ที่ยินดีพอใจในความดีได้ เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นว่าความดีมันเกิดขึ้นในใจของพวกเราทุกคนที่ไม่มีใครต้องมาสอนต้องมาแนะนำหรือใครต้องมาชักจูงเรา แต่เป็นเรื่องของความพอใจ ที่มันปรากฏขึ้นในใจของเราเองเพราะเราจะได้เห็นว่าความดีที่เราได้ทำไปแล้วก็ย่อมที่จะเป็นตบะเป็นเดชะ ย่อมที่จะปกป้องคุ้มครองจิตใจเรา ชักจูงหรือว่าชักชวนใจเราทำแต่คุณงามความดีนี่คือแหละ นี่เนี่ยคือความดีทั้งหลายที่เราทำลงไปแล้วนั้นย่อมที่จะส่งผล ให้เราได้รับทั้งที่เรารู้ก็ตามไม่รู้ก็ตาม นะแต่ความดีที่ทำแล้วก็ย่อมที่จะนำพาให้ชีวิตของเราไปประสบแต่ความสุขความเจริญแน่นอนเพราะฉะนั้นในวันนี้การที่เราท่านทั้งหลายได้มาพยายามสร้างสมคุณงามความดีก็ย่อมที่จะ เป็น เสบียง ในการที่จะนำชีวิตของเราไปสู่ทิศทางที่ดีงามเพราะฉะนั้นก็ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและคุณงามความดีทั้งหลายที่เราได้กระทำบำเพ็ญมาจงมาเป็นตบะเป็นเดชะ ปกป้องคุ้มครองจิตใจเราทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกทิพาราตรีกาลด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร